คอร์สภาษาไทยม.1 และคอร์สภาษาไทยม.2 สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน เนื้อหาครอบคลุมทุกเรื่อง ทั้งหลักภาษาไทย การใช้ภาษา และวรรณคดีวิจักษ์ทุกเรื่อง ลงคอร์สเดียว เรียนเนื้อหาครบทั้งสองภาคเรียน ทำคะแนนสอบได้สูงสุด ทั้งสอบเก็บคะแนน สอบกลางภาคเรียน สอบปลายภาค คว้าเกรด 4 ทั้งสองเทอมได้อย่างแน่นอน ภาษาไทยม.1 เน้นปูพื้นฐานบทเรียนอย่างละเอียดทุกเรื่อง โดยเฉพาะวรรณคดีเรื่องต่างๆ ที่มีรายละเอียดซับซ้อนมากกว่าชั้นประถมปลายที่ผ่านมา ภาษาไทยม.2 เจาะลึกหลักภาษาไทย วรรณคดีในระดับที่ยากขึ้น เพื่อเป็นพื้นฐานที่ดีในการเตรียมสอบม.4 เตรียมอุดมศึกษาต่อไป เลือกเรียนได้ทั้งแบบออนไลน์สดผ่านโปรแกรม Zoom พร้อมเพื่อนๆ หรือเรียนออนไลน์จากเว็บไซต์ เรียนทบทวนได้ 1 ปีเต็ม สมัครและเริ่มเรียนได้ทันทีเลยค่ะ